วันนี้ก็เป็นวันที่ดีเนาะเป็นวันที่ดีเป็นอีกวันที่เราได้มีโอกาส มาสนทนาธรรมกันเนาะและก็วันนี้อยากจะสอนเนาะซึ่งเป็นการฝึกซ้อมในด้านของการเทศนา ที่อยากจะแนะนำจริงๆก็คือเรื่องของศีลห้าเนาะการสมาทานการรักษาศีล อยากให้ญาติโยมนี่มีศีลห้าอย่างน้อย ก็ เป็นความดีเนาะที่ควรเกิดขึ้นแก่ฆราวาสธรรม แก่ฆราวาสเราๆนี่เนาะ ศีลห้ามันจะมีอะไรบ้างปาณาติปาตาเวรมณีอาทินนาทานาเวรมณีกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีมุสาวาทาเวรมณีสุราเมระเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี ศีลห้าเป็นสิ่งที่ควรทำศีลห้าเป็นปัจจัยเป็นพื้นฐานของความดีของปุถุชนของมนุษย์ เราๆนะที่ควรพึงมี เนาะอันแรกหมายถึง ห้ามฆ่าสัตว์อันที่สอง ห้ามลักทรัพย์อันที่สามห้ามประพฤติผิดในกาม อันที่สี่ห้ามพูดเท็จอันที่ห้าห้ามดื่มสุราทำได้ง่ายๆเนาะลองไปประพฤติปฏิบัติดูอาตมาก็แนะนำได้เพียงเท่านี้ ญาติโยมก็ไปต่อ ต่อยอดนะสร้างความดีความงามกันต่อไป แค่นี้แหละเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้